มื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูขนมบักตาลอีกแล้วค่ะ นี่นะคะ เนื้อฟูแฮงค่ะ รอบนี้ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเด้อค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อตาลที่ปุ๋ยคั้นไว้นะคะ ทุกคนคั้นโดยที่เฮาบ่ได้เอาไปกรองในผ้าขาวเนาะค่ะ ใส่ลูกตาลทั้งเบิดสองลูกเด้อค่ะ คั้นแล้วก็กรองเอากากออกนะคะ คั้นแบบว่าใส่น้ำน้อยๆนะน่าจะเฮาก็จะได้เนื้อตาลแบบแข็งๆเลยนะคะ มื้อนี้จะใส่แป้งข้าวเจ้าทั้งเบิดสองถุงเนาะจ้ะก็จะเป็นกิโลนึงพอดีนะคะ ถุงละห้าร้อยกรัมเนาะจ้ะเทแป้งข้าวเจ้าลงไปแล้วเฮาก็เทเนื้อตาลลงไปจนเบิดเลยนะคะ เนื้อตาลที่ปุ๋ยคั้นสดๆจากลูกของเขาเนาะจ้ะก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ นวดแป้งกับเนื้อตาลให้เข้ากันเลยเนาะค่ะ ขนมตาลนะคะ ขั้นตอนในการเฮ็ดบ่ยุ่งยากนะคะ วัตถุดิบก็ใส่น้อยเนาะจ้ะใส่แค่บ่กี่อย่างนะคะ แต่ขั้นตอนในการนวดแป้งเนาะจ้ะจะต้องใจเย็นนะคะทยอยใส่กะทิลงไปเนาะจ้ะแล้วก็นวดไปเรื่อยๆจนกระทั่งแป้งเขาเข้ากันดีนะคะ อย่าใส่กะทิเบิดเทื่อเดียวเด้อจ้ะทุกคน ปุ๋ยใส่กะทิทั้งเบิดสองกล่องเนาะจ้ะกะสิประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ สูตรขนมของปุ๋ยบ่มีอีหยังตายโตนะคะเฮามีอีหยังวัตถุดิบส่ำใดปุ๋ยใส่ส่ำนั้นค่ะ กะทิที่จริงแล้วตามสูตรของเขานะคะต้องใส่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เนาะจ้ะเฮาสามารถเอามาปรับประยุกต์ให้มันได้รสชาติแล้วก็ได้ตามแบบที่เฮาต้องการได้นะคะ นวดแป้งเข้ากันดีแล้วเนาะจ้ะก็สิใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ปุ๋ยใส่น้ำตาลทรายทั้งเบิดประมาณหกร้อยกรัมนะคะ เทน้ำตาลทรายลงไปแล้วก็สิคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายเริ่มละลายนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ มันยังข้นแห้งอยู่นะคะ ปุ๋ยสิเติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ความเข้มข้นแห้งเนาะจ้ะก็อาจจะใส่เป็นกะทิก็ได้นะคะ แทนน้ำเปล่าเนาะจ้ะก็สิได้รสชาติของความหอมกะทิเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ คนส่วนผสมทั้งเบิดให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นปุ๋ยสิใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเนาะจ้ะตามด้วยผงฟูสองช้อนโต๊ะเนาะค่ะทุกคนใส่ลงไปแล้วก็ขยำให้เข้ากันเลยนะคะ ปุ๋ยเคยสงสัยนะคะ ว่าเป็นหยังจังบ่ใส่ผงฟูพร้อมกันกับแป้งข้าวเจ้าตั้งแต่ที่แรกเนาะจ้ะซึ่งปุ๋ยก็ย้านนะคะ ว่าผงฟูมันสิบ่ละลายแล้วแป้งมันจะจับกันเป็นก้อนเนาะค่ะ แต่ว่าบ่แม่นเลยนะคะ ผงฟูมันละลายไวค่ะทุกคนใส่มือคนส่วนผสมทั้งเบิดให้เข้ากันเนาะจ้ะก็สิได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เนื้อขนมตาลของเราก็จะเป็นเหลวๆประมาณนี้เลย หลังจากนั้นเฮาก็สิพักแป้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเด้อค่ะทุกคนใส่แรปปิดไว้เนาะจ้ะผู้ใดบ่มีก็ใส่อิหยังปิดไว้ก็ได้นะคะ ขนมตาลรอบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรอบแก้มือจากรอบที่แล้วนะคะ เนื่องจากว่ารอบที่แล้วปุ๋ยเฮ็ดแล้วมันบ่ฟูนะคะ รอบนี้ก็เลยลองเฮ็ดใหม่ค่ะ เทื่อก่อนเป็นหยังแป้งจังบ่ฟูว่าติลืมพักแป้งติล่ะค่ะทุกคนมันก็เลยบ่ฟูนะคะ ปุ๋ยเฮ็ดขนมตาลตอนกลางคืนนะคะ ทุกคนเริ่มผสมแป้งก็ตอนประมาณสองทุ่มเนาะจ้ะกว่าจะได้นึ่งขนมตาลนะคะก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วค่ะทุกคนพักแป้งด้นบ่ได้นะคะต้องฟ้าวหยอดใส่กระทงล่ะค่ะบ่คันนะคะ กว่าจะได้นอนยานแม่นเที่ยงคืนอยู่ค่ะทุกคนปุ๋ยก็จะหยอดใส่กระทงให้มันได้ประมาณเศษสามส่วนสี่เนาะจ้ะพี่น้องเหลือไว้แหน่เทิงๆนิดนึงนะคะเผื่อว่าขนมฟูเนาะจ้ะหลังจากนั้นเฮาก็สิใส่บักพร้าวขูดฝอยลงไปเลยนะคะ ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่มักเลยเด้อค่ะทุกคนอันนี้ปุ๋ยเฮ็ดกินเองนะคะปุ๋ยก็สิใส่หลายๆแบบจุกๆไปเลยเนาะจ้าในระหว่างที่หยอดขนมใส่กระทงเนาะค่ะปุ๋ยก็ดังไฟแล้วก็ค้างหม้อน้ำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ หยอดขนมเสร็จแล้วเราก็สิเอามานึ่งเลยนะคะ ปุ๋ยนึกออกว่ามีซึ้งเหลืออยู่อันนึงเนาะค่ะ ก็เลยไปตักขนมใส่กระทงแล้วก็เอามานึ่งพร้อมกันเลยเนาะค่ะ นึ่งขนมไปได้ประมาณสิบห้านาทีเนาะค่ะทุกคนก็สิมาเช็คสุกกันเลยนะคะ วิธีเช็คสุกของปุ๋ยก็คือใส่ไม้นั่นล่ะค่ะเสียบลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันบ่มีเหลวๆติดขึ้นมานั่นแปลว่าขนมสุกแล้วเนาะค่ะ ซึ่งข้างบนนี่ปุ๋ยก็สิบ่ได้ใส่บักพร้าวนะคะ ปุ๋ยอยากเห็นว่าเวลาที่มันฟูนะคะ มันสิแตกบ่จั่งซี้นะคะ ก็เลยบ่ได้ใส่ แต่ปุ๋ยจะบอกว่าซึ่งข้างล่างนะคะ เขาโดนความร้อนแบบเต็มที่เนาะจ้ะ ขนมฟูดีขนาดเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนแตกสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้คือซึ้งที่อยู่ด้านล่างเนาะจ้ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ขนมตาลของปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็เฮ็ดกระทงแบบใหญ่ๆ แบบว่ากินอันสองอันก็อิ่มไปเลยจั่งซี้นะ สำเร็จแล้วค่ะทุกคน ขนมตาลของเฮาก็ฟูดีเลยนะคะ บ่รู้ว่าคนอื่นเฮ็ดแล้วมันเป็นคือของปุ๋ยบ่นะคะทุกคน แต่ว่าสำหรับอันนี้นะคะ ปุ๋ยถือว่าโอเคแล้วนะคะ รสชาติก็พอดีพอดีเลยนะคะ มาค่ะทุกคน บัดทีนี้สิมารีวิวขนมบักตาลเจ้าของนะคะ แกะแม็กออกก่อนจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันก่อนค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสิบีให้เบิ่งบัดทีนี้ นี่จ้า อุ้ยทุกคนข้างในก็คือเนื้อฟูดีมากๆเลยนะคะ ตัดภาพมาเช้าวันถัดไปเนาะจ้ะ เป็นวันพระพอดีนะคะทุกคน ปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยจะไปวัดค่ะ เบิ่งชิ้นขนมบักตาลของปุ๋ยแน่ค่ะทุกคน กินชิ้นเดียวก็คืออิ่มเลยเนาะจ้ะ ย่างเข้าครัวมานี่ก็คือได้กินขนมตาลเลยนะคะทุกคน หอมมากๆเลยค่ะ ตาลสดๆเอามาทำขนมตาลเนาะจ้ะ ใส่เนื้อตาลเยอะๆหน่อยนะคะทุกคน ก็คือแบบหอมอีหลีค่ะทุกคน แซ่บอีหลีค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดนะคะทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ปุ๋ยว่ามันเฮ็ดบ่ยากเลยนะคะ ผู้ใดบ่อยากซื้อกะทิก็ผ่าบักพร้าวแล้วก็คั้นกะทิเอาเนาะจ้ะ บ่ต้องซื้อนะคะ ประหยัดต้นทุนเนาะจ้ะ กระทงใบตองก็เฮ็ดแบบง่ายๆคือของปุ๋ยเลยนะคะทุกคน เฮ็ดกระทงใหญ่ๆเนาะจ้ะ จั่งบ่ได้เฮ็ดหลายอัน สูตรขนมนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยสิพิมพ์ไว้ให้ท้ายคลิปเด้อค่ะทุกคน เผื่อผู้ใดอยากได้สูตร